รอบรถกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น FTR 240 นะคะ ติดเครน UNIC 5 ตัน 6 ท่อนนะคะ 5 ชักนะคะ ยื่นยาวที่ 16 เมตร เว้นเครน 90 เซนถึง 1 เมตร กระบะนะคะ ยาว 7 เมตร 60 เว้นเครนแล้วเหลือที่ 6 เมตร 60 แผงทึบ 60 เซน เปิด 3 ด้าน 2 ตอน อันนี้เราก็ต่อตัวถังนะคะ จากซับของสุรชัยเครน ทั้งตัวกระบะนะคะ ดัมคอกตู้ ลูกค้าสามารถติดต่อเราได้เลยที่เบอร์ 0962391916 ติดสติ๊กเกอร์สะท้อนแสงไฟที่คาดกันมอไซค์เรียบร้อยนะคะ ถูกต้องตามกฎหมายขนส่ง ลูกค้าไปจดทะเบียนผ่านแน่นอนนะคะ ไม่มีปัญหาการขนส่งเลย เพราะเราจดถูกต้องตามกฎหมายขนส่งเลยนะคะ ก็สุรชัยเครนเนี่ยเขาจะติดตั้งทั้งตัวรถตัวเครนตัวกระบะตัวตู้ตัวคอกนะคะ ทุกอย่างได้มาตรฐานตามขนส่ง ลูกค้าท่านใดสนใจถึงว่ามีเครนอยู่แล้วมีรถอยู่แล้วก็มาให้เราติดตั้งให้ได้ เราขายทั้งเครนใหม่เครนเก่า เครนนอกญี่ปุ่นนะคะ เครนใหม่ก็เครนเก่า 100%เชียงกง มาจากเชียงกงเลย เครนเก่าที่ใช้งานแล้ว 4-5 ปีนะคะ พร้อมติดตั้ง ลูกค้ามีรถอยู่แล้วมาติดตั้งกับเรา มาซื้อรถมาซื้อเครนกับเราก็ได้นะคะ ก็จะทาติดสติกเกอร์ให้สวยงามมาก ลูกค้าท่านใดก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่สุรชัยเครนนะคะ ทาง YouTube ทางเว็บไซต์ทางเพจได้ ที่เบอร์ 0932391916 0935792523 เนาะแล้วถ้าใครสนใจก็ติดต่อเราได้ตลอดเลย พร้อมให้บริการเจ้าของขายเอง ราคาเป็นกันเองนะสนใจก็สามารถติดต่อกันได้นะคะ ก็ผลงานต่อไปก็จะมี FTR FVM นะคะ ติดเครน FTR ตัวนี้ก็จะเป็น FTR สว่านเจาะลูกค้าสนใจก็ทักเข้ามาได้นะคะ ตามเบอร์โทร แล้วเจอกันใหม่ เดี๋ยวเราไปส่งรถลูกค้าที่จังหวัดระยองนะคะสองคันเลยแล้วเจอกันนะคะ สุรชัยเครน 0935792523 0962391916 แล้วเจอกันนะคะ ตู่สุรชัยเครนค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบาย ใครซื้อก็ขอให้เฮงๆรวยๆนะคะ กิจการรุ่งเรืองกับเรานะคะ รวยไปด้วยกันนะคะ ค้าขายร่ำรวย เฮงๆปังๆไปเลยค่ะ